เช็ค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 หนึ่งสองสาม
สวัสดีคุณผู้ชม The Reporters นะคะรายงานสดจากที่อาคารรัฐสภาค่ะคุณผู้ชม
เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เช็คพี่นุสวัสดีครับ
วันนี้มาติดตามการเดินทางเข้าอาคารรัฐสภาของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี
เช็คเช็คหนึ่งสองสามเอามา
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะคุณผู้ชมที่ขณะนี้เดินทางเข้ามายังอาคารรัฐสภามาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมติดตามบรรยากาศกันนะคะคุณผู้ชม เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะ ก็ขณะนี้มีรายงานว่านางสาวแพทองธารเดินทางมาถึงที่อาคารรัฐสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งในวันนี้ก็จะมีการประชุมประจำสัปดาห์นะคะของทาง สภาผู้แทนราษฎร หรือว่าเป็นการประชุมสสเพื่อพิจารณาในเรื่องของวาระต่างๆ โดยเมื่อวานนี้ในการรับประทานอาหารร่วมกันของทางพรรคร่วมรัฐบาล ก็มีการเน้นย้ำกำชับสสจากพรรคร่วมรัฐบาลนะคะ ว่าให้เดินทางมาประชุมสภานะคะคุณผู้ชม ซึ่งก็ มีการเน้นย้ำกำชับกันนะคะของทางสสพรรคร่วมเพราะว่าเรื่องของการนับ องค์ประชุมต่างๆเนี่ยก็มี มาอย่างต่อเนื่องนะคะที่เรียกได้ว่าการ ที่ทางสมาชิกแต่ละพรรคไม่ว่าจะเป็นพรรคฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลบางครั้งก็มีการเสนอในการนับองค์ประชุมเพื่อที่จะ ดูในเรื่องของการพิจารณาตามวาระต่างๆในส่วนนี้ก็ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่า พรรคร่วมรัฐบาลขณะนี้ที่หลายท่านหลายฝ่ายมองว่าเสียงค่อนข้างที่จะปริ่มน้ำเนี่ย ก็ ต้องบอกนะคะว่า ต้องเน้นย้ำกันในเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชม คือพรรคร่วมรัฐบาลขณะนี้นะคะ หลายฝ่ายก็ต้องเน้นย้ำในเรื่องของการกำชับการเข้าประชุมเพราะว่ารัฐมนตรีบางท่านที่มีการเป็นสสด้วยก็เรียกได้ว่า ต้องเน้นย้ำกันในส่วนนี้ว่าให้ลาออกจากทางสสนะคะคุณผู้ชม ก็คุณแพทองธารก็เดินไปอีก ฝั่งหนึ่งนะคะผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามถึงการเข้าสภาในวันนี้นะคะคุณผู้ชมว่าหมอมา ทำ อะไรมากำชับอะไรซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนพูดเพียงว่าเดี๋ยวให้นะก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่อาคารรัฐสภานะคะสำหรับในวันนี้อย่างที่เรามารอรายงานคุณผู้ชมวาระในวันนี้นะคะต้องติดตามกับคุณผู้ชมที่อาคารรัฐสภาสำหรับกำหนดการตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีการแถลงข่าวหลายส่วนเลยนะคะคุณผู้ชม เวลา เก้านาฬิกานะคะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้ทางสวนะคะคุณเทวฤทธิ์มณีฉายแถลงข่าวเกี่ยวกับการพิจารณาศึกษาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมของคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองของ สมาชิกวุฒิสภานะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณผู้ชม แล้วก็หลังจากนี้นะคะก็จะช่วง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะทางกรรมาธิการทหารแถลงข่าวประเด็นเกี่ยวกับผลพิพากษาก็จะนำโดยคุณชยพลสะท้อนดีนะคะสสจากพรรคประชาชนจะเป็นผู้นำแถลงข่าวนะคะ ซึ่งทาง กรรมาธิการทหารเนี่ยจะแถลงข่าวเกี่ยวกับประเด็นผลการพิพากษาศาลฎีกาคดีนักเรียนเตรียมทหารเสียชีวิตหลังถูกรุ่นพี่สั่งทำรงวินัยก็คือในส่วนของน้องเมยที่เมื่อวานนี้ทางศาล ของทางกองทัพเนี่ยคุณผู้ชมศาลทหารมีการสั่ง สำหรับบทลงโทษนะคะแม้ว่าเรื่องนี้จะผ่านมากว่าแปดปีแล้วนั่นเองนะคะคุณผู้ชมส่วน สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะทางคณะกรรมการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนจะแถลงข่าวสรุปประเด็นการลงพื้นที่ศึกษาดูงานเรื่องปัญหาและมาตรการทางกฎหมายในการควบคุมการทำงานของคนต่างด้าวรวมทั้งแนวทางการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายเพื่อควบคุมการทำงานของคนต่างด้าวและคุ้มครองแรงงานค่ะส่วน สิบเอ็ดนาฬิกาคณะกรรมาธิการการศึกษาจะมีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนอันนี้เป็นสรุปคร่าวๆนะคะคุณผู้ชมสำหรับการแถลงข่าวของวันนี้แล้วก็ในที่ประชุมสภา บนห้องประชุมจะมีการพิจารณาวาระการยกเลิกกฎหมายคำสั่งของทางคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.บางฉบับที่อาจจะมองว่าไม่ได้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันแล้วในส่วนนี้ก็จะมีการพิจารณากันในที่ประชุมด้วยนะคะก็ติดตามกันนะคะคุณผู้ชมสำหรับความเคลื่อนไหวได้ที่ Reporters เราจะมารายงานให้คุณผู้ชมทราบอยู่เป็นระยะระยะนะคะซึ่งเดี๋ยวเราก็ติดตามกันวันนี้ว่าคุณแพทองธารจะเดินทางออกเมื่อไหร่แล้วก็มี การให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหรือไม่อย่างไรในส่วนนี้ก็ต้องติดตามกัน เพราะว่าวันนี้ก็เดินทางเข้าอาคารรัฐสภาด้วยตัวเองเลยนะคะคุณผู้ชมในฐานะแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลแล้วก็ในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็คาดว่าโครงการคงจะมีการพูดคุยพบปะกันกับทางสสภายในพรรคด้วยนี่เป็นทั้งหมดของวันนี้นะคะเดี๋ยวพักสัญญาณกันก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวมาติดตามได้ในช่วงหลังจากนี้นะคะสริตาเรืองจิต Reporters รายงานค่ะ